สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel กับการอัปเดตดวงชะตาเช็คดวงล่วงหน้าคำทำนายการพยากรณ์เป็นประจำทุกๆเดือนครับ ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนมีความโดดเด่น และราศีไหนต้องเตือน แบบล้วงลึก แน่นๆกันไปเลยทีเดียวครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะมารับชมรับฟังคำทำนาย กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ จากคลิปนี้ครับ และเราก็มารับชมรับฟังคำทำนายกันได้เลยครับ ดาวพฤหัสบดีครับจะโคจรย้ายราศีเข้าราศีกุมในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ดาวพฤหัสบดีครับเป็นเทพเจ้าโชคลาภและความสำเร็จไม่ว่าอยู่ราศีไหน สถิตราศีใดก็ตามมักจะให้คุณสูงสุดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาว่าจะเลือกทำในด้านใด ถ้าเลือกทำในด้านแต่กรรมดี ดาวพฤหัสบดีครับก็จะประทานพรให้ความสำเร็จโชคลาภโภคทรัพย์ และสมปรารถนาทุกๆประการไม่ต้องสงสัยกันเลยทีเดียวครับ ปรัชญาทางโหราศาสตร์ที่นิยามสำคัญของดาวพฤหัสบดีก็คือปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีครับในทางโหราศาสตร์เป็นดาวธาตุดินและยังหมายถึงคุณธรรม คุณงามความดีครูศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สติปัญญานักปราชญ์ราชบัณฑิตและกุญแจสำคัญครับที่บันดาลคุณอย่างอเนกอนันต์ให้กับดวงชะตาในขณะที่ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์โคจรต้องใช้เวลาย้ายราศีหนึ่งราศีต่อหนึ่งปี อี พี นี้ครับเป็น อี พี พิเศษกับการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรกับคนราศีมิถุนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมิถุน ที่ผ่านมาครับ คนราศีมิถุนนี่บ่นกันเยอะครับ แล้วก็น้อยใจกันมากนะครับว่าดวงทำไมถึงไม่เฮงไม่ปัง มีแต่พังกับทรุดตลอดเวลาที่ผ่านมา ไปฟังสำนักไหน หมอดูคนไหนก็บอกย่ำแย่ แต่ครับครั้งนี้นะฮะจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญครับ เพราะดาวพฤหัสบดีครับ โคจรย้ายเข้าเรือนศุภะครับ ได้โควต้าพิเศษเป็นดวงเกณฑ์ เรียกว่าดวงธรรมเกณฑ์ ถ้าแปลตรงๆก็คือดวงคุณจะมีโอกาสจะประสบความสำเร็จครับ เป็นปีทอง เรียกว่าฝังเพชรกันเลยทีเดียว ผู้หลักผู้ใหญ่จะเกื้อกูลครับ สนับสนุนส่งเสริม ดวงชะตาคนราศีมิถุนหลังจากนี้ไปจะรุ่งเรือง สำเร็จก้าวหน้านะครับ การเรียกว่าการงานเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีชื่อเสียงครับเป็นที่นับหน้าถือตา เรียกว่าชีวิตของคุณเริ่มมั่นคงลงตัวก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ ร่ำรวย แน่นอนนะครับ ทำอะไรก็จะสำเร็จหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับ หาเงิน ง่ายหาเงินสบายๆ ค้าขายหรือติดต่อทำมาหากินกับ คนต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศต่างภาษาจะดีมากครับ ดวงคุณนะจะมีโชคลาภมีโอกาส มีความสำเร็จ มีสิ่งต่างๆที่เรียกว่า สิ่งที่เสียไป ทุกอย่าง จะกลับได้คืนมาหมดและจะได้มากกว่าเก่าด้วย คนราศีมิถุนครับ ดวงมีเกณฑ์เรียกว่า ความ ความดีนะครับที่สะสมมาจะผล ส่งผลให้คนราศีมิถุนเป็นปีที่จะทำให้หลังจากนี้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนครับ วิธีเตรียมไหว้ดาวพฤหัสบดีครับ หนึ่งฮะ พระพุทธปางสมาธินะถ้ามีครับตั้งหันพระไปทางทิศตะวันตก ข้อสองครับผลไม้สีเหลืองห้าอย่างครับที่มีรสหวานเช่น ขนุนสาลี่กล้วยข้าวโพดส้มโอเป็นต้นครับ สามครับพวงมาลัยดอกดาวเรืองฮะธูปห้าดอกหรือสิบเก้าดอกและเทียนนะครับ คาถาบูชาดาวพฤหัสบดีครับสวดสิบเก้าจบนะฮะ บทนี้ครับ พระสัมสัมวิสะ เทพะ นะครับสวดสิบเก้าจบนะฮะอย่าลืมนะฮะ สวดเสร็จแล้วครับอธิษฐานขอพรตามปรารถนาเลย และขอให้ช่วยนะครับส่งผลในเรื่องความสำเร็จทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะครับ หนึ่งครับ ในวันที่ยี่สิบเก้านะฮะ วันดาวพฤหัสบดีย้ายครับ ก็หาโอกาสข้อแรกเลยครับทำบุญตอนเช้าครับ ด้วยการใส่บาตรพระห้ารูปครับและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร แผ่เมตตาแล้วครับแล้วก็นึกถึงท่านนะฮะดาวพฤหัสบดี จะช่วยคุ้มคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับ เอาความสำเร็จความร่ำรวยมาให้นะครับผมสองครับสวดมนต์ทำสมาธิท่องคาถาบูชาดาวพฤหัสบดีสิบเก้าจบ และข้อสุดท้ายครับคือข้อสามทำบุญถวายสังฆทานและควร มีเลขสิบเก้าติดไว้บ้างนะครับเช่นไปปลาสิบเก้าตัวเป็นต้นนะครับหรือเอ่อทำบุญบริจาค นะฮะเกี่ยวกับ วัดนะฮะ บำรุงซ่อมแซมหรือสร้างโบสถ์สร้างวิหารครับ เช่นทำบุญสิบเก้าบาทหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเป็นต้นนะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรครับและก็ดาวพฤหัสบดีครับ ก็ครบถ้วนแล้วครับกับการพยากรณ์คนราศีมิถุนกับดาวพฤหัสบดีย้ายนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมครับ กดกระดิ่งกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆกับการพยากรณ์ แล้วเราก็มาพบกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอให้คนราศีมิถุนหลังจากนี้ไป โชคดีตลอดทั้งปีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ